ชาวอุตรดิตถ์ครับร้านกุ้งถังเปิดใหม่
กุ้งเผาก็มี
เพียงงบหนึ่งเก้าเก้าก็สามารถกินได้เวลาขับผ่านไฟสว่างตลอด
เวลา แบบนี้ต้องลอง
ร้านกุ้งถังนั่งชิลบอกเลยว่าเป็นร้านลับมากๆเลยลับมากๆเลย ลับมากๆลับมากสี่แยกวัดอรัญลับมากๆเพราะว่าอยู่ข้างใน ลับมากๆอยู่ข้างในลับมาก
สั่งกุ้งถังทะเลมาทำจานต่อจานเคยมีประสบการณ์เปิดร้านมาแล้วแต่ว่าปิดไปตอนช่วงโควิด
กุ้งถังทะเลสองเก้าเก้าแต่ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุณได้กุ้งคุณได้ทะเลด้วยนะจ๊ะ
ใส่ถุงมือทานอสพร้อมแปลงร่างเสิร์ฟมาใหม่ๆหอมน้ำซอสมากสองเก้าเก้าที่อ่อมกินให้มาเยอะอยู่นะข้าวโพดหอยแมลงภู่ปลาหมึกน้ำซอสอร่อยมากติดใจออกหวานนิดๆส่วนกุ้งเขาจะเป็นน็อกมาแล้วส่งมาวันต่อวันราคาแบบนี้หากินยากมากตัวมันกุ้งอร่อยมากแทบเลียเลยครับแต่กลัวบาดปากถ้าไปสองคนก็มีอิ่มอยู่นะแบ่งกันคนละสามตัวได้ร้านเปิดทุกวันห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มกุ้งเผาย่างบนเตาร้อนๆสุกนอกข้างในยังชุ่มฉ่ำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากใช้น้ำมะนาวแท้ของอ๋อมสองเก้าเก้าได้แปดขีดจนถึงหนึ่งโลถ้าไปหลายคนต้องแย่งกินหน่อยนะเพราะมันจะแย่งกัน
ตอน สอง ตัว แล้ว ตัว แต่ รัก กุ้ง หนึ่ง ของ
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บจริงต้องไปลองเผามาพอดียังกรึบกรึบอยู่เลยกุ้งทอดพริกเกลือให้ทายเท่าไหร่หนึ่งเก้าเก้าเองอะชาติออกเค็มนิดๆเพราะว่าตามสไตล์คั่วเกลือร้านเขายังมีอีกหลายเมนูเลยนะแต่อ๋อมไม่ได้ลองหมดหรอกร้านเขาอยู่เส้นบายพาสเส้นตัดใหม่ก่อนถึงสี่แยกวัดอรัญซ้ายมือนะจ๊ะแล้วมาเป็นเพื่อนกันโดยกดติดตามขอบคุณครับ
ครับ กุ้ง รส ที่ รัก แล้ว